สวัสดีค่ะพบกับ Am farm เช่นเคยนะคะ เข้าหน้าร้อนไม่ทันใดปัญหามาแล้วนะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะสำหรับคนที่ปลูกผักสลัดจะรู้ดีว่าช่วงหน้าร้อนเป็นช่วงที่ผักสลัดดูแลยากแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะแล้วก็ปัญหาจะแตกต่างกันมากกับช่วงหน้าฝนนะคะ อย่างของแอมเองนะคะที่เจอเลยนะคะเพิ่งจะเข้าหน้าร้อนไม่ทันใดนะคะ เจอเพลี้ยไฟลามทั้งแปลงเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแอมจะพาไปดูนะคะว่าลักษณะ เพลี้ยไฟ ที่แอมบอกเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเบื้องต้นจะมีวิธีการจัดการยังไงแล้วจะเอาอยู่ไหมเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ขออนุญาตสลับกล้องมาทางด้านนี้นะคะ อันนี้ เพื่อนๆ เนี่ยที่ที่แอมสั่งมาเป็นตอนสั่งอ่ะมั่นใจว่าสั่งเรดปัตตาเวียนะคะ แต่ว่าเนี่ยไม่รู้มันได้เรดอะไรมาเนี่ยเพื่อนๆไม่รู้มันเป็นมันไม่มันไม่ไม่เป็นพุ่มอะค่ะ มันเป็นต้นสูงขึ้นมาแบบนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันคือ มันคืออะไรเดี๋ยวจะต้องไป หรือว่ามันจะเป็นตัวเรดโบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เนี่ย มันไม่เป็นพุ่มเลยค่ะเห็นไหม หมดเลยนะ หมดทั้งแถวเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ลักษณะ ของเพลี้ยไฟนะคะ แรกๆเลยที่มันได้ลามก็เพราะว่า ก็เพราะว่าเราไม่ได้สังเกตด้วยแหละนะคะ ที่ตอนแรกที่เจอเนี่ยเห็นมันเป็น ลักษณะมันเป็นเหมือน เหมือนคล้ายๆเขม่าดินไฟอะค่ะ เหมือนเวลาเราจุดอะไรแล้วมันมีควันปลิวมาเกาะอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นดำๆนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ใจทีนี้พอผ่านไปหลายวันเข้ามันก็เลยก็เริ่มจะเห็นชัดแล้วนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ มันจะทำให้ใบผักของเราเป็นด่างๆ ด่างๆลายๆแบบนี้เพื่อนๆนะคะ มันไม่สวยเลยนะคะ เนี่ย ขนาด เป็นสีแดงแบบนี้ยังเห็นชัดเลยเห็นไหมคะ เนี่ย เป็นฝีมือของเพลี้ยไฟทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ได้จัดการเบื้องต้นไปแล้ว ก็คือ จะรดน้ำทำเหมือนฝนตกเลยค่ะ ทำเป็นละอองก็คือรดน้ำเลย รดน้ำบนบนบนกล่องผักนี่แหละนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ ลักษณะ เขาจะเป็นเหมือนเนี่ยเขาเริ่ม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  เอ่อ ขยับแบบนี้นะคะ จริงๆถ้าเขาไม่ขยับเราจะดูไม่รู้เลยว่าเป็นเพลี้ยไฟนะคะ เอ่อมันจะเป็นเหมือนเขม่าวดินไฟเหมือนอย่างที่บอกนะคะ เป็นเหมือนเขม่าวดินไฟแต่อันนี้ เห็นไหมคะเนี่ยเขาก็จะขยับ ตัวได้เขาจะจะจะคลานไปมานะคะ เนี่ยเห็นไหม เยอะมาก นะนะคะ เอ่อ เขาบอกว่าเพลี้ยไฟเนี่ยนะคะ มันจะมาเองในช่วงหน้าแล้ง ช่วงก็คือใบผักของเรามันจะแห้งค่ะเพื่อนๆแล้วเขาก็จะจัดจัดการมาดูดกินน้ำเลี้ยงในผักสลัดของเรานะคะ เนี่ยใบด่างหมดเลยเพื่อนๆนะคะ ในช่วงหน้าฝนเราจะไม่เจอนะ จะไม่เจอเพลี้ยไฟนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเบื้องต้นเลยก็คือจะลองฉีดพ่นน้ำ ซึ่งเมื่อวานก็ได้ฉีดไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ จะฉีดพ่นติดกัน ติดกันสามวันก่อนนะคะ ถ้าเอาไม่อยู่ก็จะต้อง เอ่อ ใช้บิวเรียนะคะ ซึ่งเป็นเชื้อราขาว เชื้อราที่ได้รับ การรับรองจากกรมวิชาการว่าใช้ได้กับผักสลัด แล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะ ซึ่งคนที่เขาปลูกสลัดเนี่ยก็จะรู้ดีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีก เนี่ย มินิคอสใบด่างหมดเลยนะคะ เนี่ยยังคลานอยู่เลยเพื่อนๆนี่นะคะ เห็นไหม น่ะ นี่ก็คือร่องรอยลักษณะของ เอ่อ เพลี้ย เพลี้ยไฟนะคะ เนี่ยมีเยอะเลย นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะทำการฉีดพ่นอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าวิธีการ วิธีการรดน้ำถ้าเรามี ถ้าเรามี เอ่อ เครื่องพ่นแบบอัตโนมัติหรือว่าเครื่องฉีดเนี่ย แนะนำให้ ให้ฉีด เป็นฝอยให้มากที่สุด ฝอยเล็กที่สุดเพื่อเขาที่เขาจะได้จัดการกับ เอ่อ มันจะได้ไม่ ไม่ทำให้เจอปัญหาใบไหม้หรือเขา เขาเรียกกระบวนการอะไรนะ ไม่แน่ใจนะคะ มันจะทำให้ขอบใบไหม้ได้ ถ้าเราฉีดพ่นแบบให้เป็นละอองน้ำฝอยอย่างเงี้ย มันก็จะ มันก็จะไม่เกิดความชื้นมากนะคะ เพราะว่าการฉีดพ่นน้ำเราก็ต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าฉีดชื้นเกินไปมันก็จะ จะเป็นราจุดแบบนี้ ซึ่งมันก็จะเจอสองปัญหาพร้อมกันทีนี้ยากเลยนะคะ ทางด้านนี้เพิ่งจะเก็บออกไปเมื่อวานนะคะ ยังไม่ได้จัดการกับกล่องเลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้เป็นเดส เออ เป็น Red Coral กับ Green Coral นะคะ เนี่ย เจอเพลี้ยไฟหมดเลย นะคะ ก็ วิธีการพ่นน้ำนะคะ ก็ต้องระวังด้วยอย่าให้อย่าฉีดพ่นตอนที่แสงแดด ตอนที่มีแสงตอนที่แดดออกนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ขอบใบไหม้ โดยเฉพาะเจ้าตัวมินิคอสนะคะ มันจะใบไหม้ง่ายนะคะ เพื่อนๆ ถ้า ถ้าแดดออกแล้วเนี่ยไม่แนะนำให้ฉีดนะคะ อ่า อย่างบางฟาร์มบางคนเนี่ยเขาจะในช่วงฤดูแล้งเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยเขาจะฉีดน้ำจะจะรดน้ำนะคะ อย่างของเราปลูกในกล่องก็รดได้เหมือนกัน แต่ว่าให้เป็นฝอยอย่างที่บอกนะคะ ก็คือเช้าเย็นไปเลยนะคะ หรือบางฟาร์มเขาจะรดตอนเที่ยงด้วย แต่ขอไม่รดตอนเที่ยงเพราะว่ากลัวกลัวขอบใบไหม้นะคะ ยังไม่เคยลองนะคะ อ่า ทางด้านนี้เป็นมินิคอสนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ